รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกันเดินหน้าสู่วิถีปกติใหม่โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
สะดวกปลอด
Double A Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรงบริษัท Double A 1991 จำกัดมหาชน
เท่าเทียม
Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 สะดวกปลอดภัยมั่นใจเข้าถึงทั้งออนไลน์และ onsite พบกันวันที่ 10-13 กุมภาพันธ์ ต้นปีหน้าที่ไบเทคบางนา
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have
พิพิธภัณฑ์เบญญารันตั้งอยู่ที่ตำบลคลองเคียนอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงของสะสมสิ่งของเครื่องใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์และวัตถุโบราณล้ำค่ามากมายของผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นั่นก็คือคุณรณชัยจินดาพลครับ
The light that will shine our way. Here in Thailand, the land of the free.
และตอนนี้กฤษนะทัวร์ยกล้อก็มาเที่ยวชมและสำรวจอารยสถาปัตย์ยุควิถีปกติใหม่กันที่พิพิธภัณฑ์เบญญาลันอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัด
เบญญาลัน ทุ่ง พังงา
พังงาสวัสดีครับคุณรณชัยครับเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ของสะสมส่วนบุคคลที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเลยครับ
ครับสวัสดีครับ มา ประเทศไทย
แสดงอะไรบ้างครับในนี้ครับ
คือตั้งแต่ครัวเรือนอุปกรณ์เหมืองแร่เป็นพวกเงินร้านกาแฟในยุคสมัยโบราณโรงภาพยนตร์ร้านตัดผมออฟฟิศสมัยก่อน
จัดแสดงหลากหลาย
หลากหลาย
ยกเว้น2อย่างที่ไม่มีคือสากกระเบือกับเรือรบที่เหลือมีหมดเลย
<laughs> ครับ
<laughs> เก็บสะสมของสะสมล้ำค่าต่างๆเหล่านี้
ครับ
มาสักกี่ปีแล้วครับ
ประมาณ50 ปีตั้งแต่อายุ10 ปีในยุคก่อนการหาสิ่งของเก่าส่วนมากไม่ต้องมีการซื้อขายถ้าไปบ้านไหนเขาก็จะให้ถ้าขอมาแล้วประโยชน์ให้เด็กรุ่นหลังที่ไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคยได้สัมผัสได้มาดูที่นี้ตลอดไป
เขาเรียกว่าสะสมมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะเอาละครับไปชมกันนะครับ
ครับ
In the place where dreams have begun, reach for the sun.
แล้วก็มาถึงอาคารที่ 9 ซึ่งเป็นอาคารที่มีคุณค่าทางใจ อันล้ำค่าของคุณรณชัย
เป็นห้องกษัตริย์ผู้ที่มีบทบาทในการกู้ชาติแผ่นดินให้เราราชวงศ์ของรัตนโกสินทร์พระนเรศวรแล้วพระเจ้าตากสินถือว่าห้องนี้เป็นห้องที่สุดยอดที่สุดเพราะว่าถ้าไม่มีท่านทั้งหลายนี้เราจะมีแผ่นดินอยู่ถึงปัจจุบันไหมห้องนี้จะมีรูปภาพและประวัติท่านทั้งสามที่เป็นกษัตริย์ของไทยในการกอบกู้เอกราชแล้วมีรายละเอียดในหนังสือเกี่ยวกับการกู้บ้านกู้เมือง
Culture all can access through a friendly design.
และห้องนี้ดูครับการป้องกันใช้เป็นกรงเหล็กที่แข็งแรงหนาแน่นมั่นคงแข็งแรงสิ่งของที่จัดแสดงในห้องนี้ต้องสำคัญเป็นอย่างมากเลยใช่ไหมครับคุณรณชัยครับ
ครับสำคัญมากเพราะว่าเราต้องป้องกันเพื่อไม่ให้คนลงมาจากหลังคาเพราะมันเป็นเหล็กไหล
เหล็กไหลเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่เป็นตำนานที่โอ้โหเราเคยอ่านในนิยายอะไรมาเนี่ยนะ
ครับ ถูกต้องฮะ ถูกต้องครับ
อันนี้คือเอามายังไงครับนี่
อันนี้คุณเบิร์ตเข้าไปตัดกับพระที่เขานับถือทางพระเขาบอกว่าให้เอาเหล็กไหลนี้ไปมอบให้ทางพิพิธภัณฑ์หรือวัดก็ได้เพื่อเขาจะได้เจริญก้าวหน้า ในการทำงานครับ
รูปทรงต่างๆนี่เรามาทำเองหรือเขาทำเป็นธรรมชาติเข้ามาแบบนี้ครับ
เขาทำโครงสร้างเวลาตัดเหล็กไหลเขาเอาโครงสร้างนี้เข้าไปในถ้ำ
แล้วเหล็กไหลนี่สรรพคุณคือยังไงฮะประโยชน์เนี่ยฮะ
เขาบอกว่าถ้ามีป้องกันทุกอย่างอาถรรพ์ที่ว่าไม่ดีของคนทำนี้กันได้หมดนะบางคนก็เอาไปฝังที่ในตัวของเราเอง
อันซีนพังงาห้องเหล็กไหลที่พิพิธภัณฑ์คุณรณชัยนะครับ
ครับท่านนะด้านบนนี้เราจะให้โปร่งแสงเพื่อที่ว่าเวลาวันพระใหญ่คือพระจันทร์เต็มดวง15ค่ำแสงจันทร์นี้จะอาบน้ำจันทร์เหล็กไหล
ตามตำนานชื่อว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์เป็นเหล็กที่มันไหลเป็นน้ำเลยคนจะอัญเชิญมาได้ต้องเป็นผู้มีคุณวิเศษและต้องให้พระสงฆ์หรือผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยไปทำพิธีตัดเหล็กไหลในถ้ำต่างๆที่มีความลี้ลับ
ครับ ใช่ฮะ ครับ
อยู่หลายแห่งทั่วประเทศแล้วก็เชื่อว่าเป็นอะไรของขลังด้วย
ดูติ ครับต่อไปจะถ่ายทอดให้ดูเวลาเข้ามานี้รายละเอียดดูว่าการตัดยังไงแบบไหนเวลานักศึกษามาแขกมาจะได้เห็น
ก็ขอแนะนำนะครับในการเปิดประเทศเปิดการท่องเที่ยวสู่วิถีปกติใหม่อีกหนึ่งจังหวัดที่น่ามาเที่ยวมาเยี่ยมมาเยือนเป็นอย่างยิ่งก็คือจังหวัดพังงาและแหล่งท่องเที่ยวหลายต่อหลายแห่งตอนนี้ก็มีความตื่นตัวเรื่องของอารยสถาปัตย์การเข้าถึงได้สะดวกปลอดภัยเป็นมิตรกับคนทั้งมวลรวมถึงที่นี่ครับพิพิธภัณฑ์
เบญญาลานบ้านติเตะอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา
มาเที่ยวกันนะครับขอบคุณมากคร
คัรับ
บ
In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky.
เราพร้อมให้คุณท่องเที่ยวอย่างสุขใจ ด้วยมาตรฐานความปลอดภัย ด้านสาธารณสุขการท่องเที่ยวที่จัดเต็ม เหมือนพกบอดี้การ์ดไปด้วยทุกที่ พร้อมมอบประสบการณ์การท่องเที่ยวสุดประทับใจ SHA มาตรฐานความปลอดภัยเพื่อทุกคน
พร้อมออกไปเที่ยวเมืองไทยอย่างไม่ประมาทกันนะคะ
ร่วมกันเดินหน้าสู่วิถีปกติใหม่ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
สะดวกปลอด
Double A Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรง บริษัท Double A 1991 จำกัด มหาชน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 สะดวกปลอดภัยมั่นใจเข้าถึงทั้งออนไลน์และ onsite พบกันวันที่ 10-13 กุมภาพันธ์ ต้นปีหน้าที่ไบเทคบางนา
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky.
องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชน โดยอพท.8 ร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล และเครือข่ายการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล เตรียมจัดการประชุมและเสวนารวมพลังทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล จังหวัดเพชรบุรี เพื่อส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาต่อยอด และขยายผลด้านการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลพร้อมรองรับสังคมผู้สูงวัยและส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียมของคนพิการ สร้างความพร้อมในการรองรับและขับเคลื่อนธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล หรือ Tourism for All ของประเทศไทยในเวทีสากล สู่ต้นแบบการพัฒนาการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอีกต่อไปครับ ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจเข้าร่วมประชุมและรับฟังการเสวนา การขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล จังหวัดเพชรบุรี ในวันอังคารที่ 7 ธันวาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ณ ห้องประชุมโรงแรมเซ็นทรา บายเซ็นทรา ชะอำบีชรีสอร์ท หัวหิน จังหวัดเพชรบุรี จากนั้นคณะมนุษย์ล้อทัวร์อารยสถาปัตย์ก็จะได้ลงพื้นที่สำรวจอารยสถาปัตย์แหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจในจังหวัดเพชรบุรี เริ่มที่วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ส่วนวันพุธที่ 8 ธันวาคม เดินทางไปชมพุทธศิลป์อลังการของพระธาตุฉิมพลี พระเศรษฐีนวโกฏที่วัดคอยในเมืองเพชร และไปทัวร์อารยสถาปัตย์กันต่อที่วัดถ้ำเขาย้อย และปิดท้ายที่บ้านขนมนันทวัน จังหวัดเพชรบุรี ทุกท่านสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดกิจกรรมทัวร์อารยสถาปัตย์และการประชุมเสวนาขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลจังหวัดเพชรบุรีได้ทางเว็บไซต์ tourismforall.com และ Facebook Friendly Design ออนไลน์ทั่วโลกครับ โดยก่อนหน้านี้องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนหรืออพท.ได้ร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลและพันธมิตรจัดงานขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลมาแล้ว3จังหวัดได้แก่จังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อวันที่3กรกฎาคม2563
สุพรรณบุรี เมืองอารยสถาปัตย์
และงาน Kick Off อารยสถาปัตย์ขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลที่จังหวัดน่านเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2563และล่าสุดที่จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ 7 กันยายน 2564 ครับ
บุรีรัมย์ เมืองอารยสถาปัตย์ เมืองท่องเที่ยวและกีฬา เพื่อคนทั้งมวล
บอกท่องเที่ยวไทย เที่ยวไปสุขใจสำราญทุกวัยและหัวใจเบิกบานเมืองไทยเที่ยวได้ทุกคน
สุดยอดงานแสดงและจำหน่ายสินค้า นวัตกรรม เทคโนโลยี บริการเพื่อสุขภาพ และการพักผ่อนท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ ผู้ใช้รถเข็น และกลุ่มคนรักสุขภาพ ยุควิถีปกติใหม่ ในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 วันที่ 10-13 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ฮ101 ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาสนใจออกบูธติดต่อ 0981199888 0818551199 0822946492
Place where dreams have begun.
ร่วมกันเดินหน้าสู่วิถีปกติใหม่ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
สะดวกปลอด
Double A Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรง บริษัท Double A 1991 จำกัด มหาชน
เท่าเทียม
Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 สะดวกปลอดภัยมั่นใจเข้าถึงทั้งออนไลน์และ onsite พบกันวันที่ 10-13 กุมภาพันธ์ ต้นปีหน้าที่ไบเทคบางนา
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone.
เตรียมพร้อมพบกันใน งาน Thailand Friendly Design Expo
In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the
2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และ นวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ 5 ในรูปแบบ New Normal สะดวกปลอดภัยเข้าถึงได้ทุกคน สุดยอดงานจัดแสดงสินค้า นวัตกรรม เทคโนโลยี และบริการด้านสุขภาพ ตลอดจนการเดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวสำหรับกลุ่มครอบครัว ผู้สูงวัย ผู้พักฟื้นสุขภาพ ผู้พิการ และกลุ่มคนที่รักสุขภาพทั่วไป จัดเต็มยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนครับ
You're amazed by your wonderful, friendly designs. No one
ดีใจมากเลยที่กฤษณะเขากลายเป็นคนพิการ ดีใจมากเลย ดีใจที่ได้คนที่มีชื่อเสียงแล้วก็พิการ เมื่อพิการแล้วจึงสำนึก และรู้ว่าความพิการนั้น ไม่มันต้องมีเครื่องช่วยทำให้เขาไม่พิการ นั่นคืออารยสถาปัตย์ที่กฤษณะได้ทำผมนะครับก็เต็มใจช่วยเขาเต็มที่ในการสร้างมูลนิธิเพื่อหวังว่าจะได้ทำให้พี่น้องที่พิการที่ใช้เป็นมนุษย์ล้อก็ดีอะไรก็ดีหรือแม้กระทั่งผู้สูงวัยสูงอายุที่เดินเหินไม่สะดวกต้องใช้มนุษย์ล้อต้องใช้ล้อรถเข็นอะไรต่างๆและ ตั้งแต่กฤษณะมาทำมูลนิธินี้ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นในประเทศไทย70 กว่าจังหวัดเริ่มพัฒนานะผู้ว่าราชการจังหวัดทุกฝ่ายนะส่วนราชการทุกที่เห็นความสำคัญ และ เห็นประโยชน์นะที่จะได้เกิดขึ้นแก่ผู้พิการทั้งหมดนะก็ขอบคุณนะกฤษณะนะก็ ที่เป็นอย่างนี้ <laughs> ดีมากแล้วไม่งั้นพวกเรานะไม่มีเขาไม่ได้ตบมือเขาหน่อย
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone.
ครับเชิญชวนนะครับท่านทุกท่านนะมาช่วยกันนะครับบริจาคมาช่วยกันซื้อข้าวซื้อของทุกอย่างจะเป็นเงินเป็นทองนะเข้ามูลนิธิมูลนิธิก็จะได้เอาเงินไปช่วยทำให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับในงานนี้นะครับเดือนกุมภาวันที่ 10 ถึง 13 กุมภานะที่ไบเทคบางนานะฮอที่ 101 ไปนะครับอย่าลืมนะพบกันที่ไบเทคบางนาเดือนกุมภาวันที่ 10 ถึง 13 นะครับมาช่วยกัน มาช่วยกันครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้กรุณาส่งเสริมและเชิญชวนให้ทุกภาคส่วน มาช่วยกันขับเคลื่อนงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวล เพื่อประโยชน์สุขสะดวกปลอดภัยในคุณภาพชีวิตที่ดีของคนทุกคนอย่างยั่งยืนแล้วมาพบกันนะครับ
Land of the free, from mountains to sea.
สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม สนับสนุนโครงการประกวดนวัตกรรมการจัดการขยะให้เป็นศูนย์ หรือ Zero Waste Innovation Contest 2021 เพื่อให้โครงการ Zero Waste เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย และส่งเสริมให้ผลงานนักวิจัย เป็นที่รู้จักและได้รับการต่อยอดทางธุรกิจ จนนำไปสู่การปรับใช้ในวงกว้าง เพื่อแก้ปัญหาขยะมูลฝอยภายในประเทศ โดยการประกวดนวัตกรรมการจัดการขยะให้เป็นศูนย์ Zero Waste Innovation Contest ได้แบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ 1. ประเภทระบบรวบรวมและขนส่งขยะ 2. ประเภทระบบการลดและกำจัดขยะ ซึ่งแบ่งการประกวดออกเป็น 2 พื้นที่เป้าหมาย คือพื้นที่ติดชายฝั่งทะเล และพื้นที่ทั่วไปครับ
ครับวันนี้มาลงประเมินนะฮะติดตามเรื่องของการประเมินรอบสุดท้ายของ ชุมชนนวัตกรรมชุมชนปลอดขยะครับก็เป็นการดูการทำงานของชุมชนว่ามีการจัดการขยะอย่างไร การใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างไรนะครับ จุดสำคัญคือเรื่องการมีส่วนร่วม ของชุมชน แล้วก็โดยเฉพาะของผู้นำชุมชนด้วยนะครับ ไม่ว่าท่านนายกเทศมนตรี ท่านผู้ใหญ่บ้านนะฮะ ท่าน หรือแม้แต่เจ้าอาวาสต่างๆเนี่ยก็จะมีส่วนร่วมในการจัดการขยะที่ครบวงจร ซึ่งเห็นว่าจะสามารถเป็นตัวอย่างที่ดีได้
ภาพรวมๆที่มาตรวจประเมินค่อนข้างดีเท่าที่ผมดูเพราะดูตามเกณฑ์ของเรานะผู้นำเข้มแข็งการจัดการจริงชาวบ้านให้ความร่วมมือใส่เทคโนโลยีเข้าไป แล้วก็สามารถประเมินได้ว่าก่อนนี้เคยจ่ายเงิน 3-4 หมื่นเดี๋ยวนี้ไม่ได้จ่ายเลยเพื่อลดนะครับ
ค่ะก็ ของชุมชนนี้นะคะก็น่าจะเป็นความเข้มแข็งที่มีมหาลัยมาส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้านนะคะโดยที่มองว่ากลุ่มผู้หญิงเนี่ยสามารถเย็บปักถักร้อยได้นะคะแล้วก็ใช้ฝีมือของชุมชนเองนะคะปัก ผ้าลงบนถุงเป็นสินค้าที่เรียกว่านักท่องเที่ยวมาสามารถซื้อกลับไปได้เป็นของฝาก
ครับก็จริงๆแล้วโครงการที่ส่งมาทั้ง2วันก็มีความน่าสนใจแล้วก็มีความเด่นในแง่มุมที่แตกต่างกันนะครับแต่ก็มีการเหมือนกับเป็นการบูรณาการในภาพรวมนะครับในการจัดการขยะมูลฝอยอย่างครบวงจรมีทั้งเรื่องของการลดนะครับการนำมาใช้ประโยชน์ในทั้งด้านของการเพิ่มมูลค่านะครับแล้วก็การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะครับในการจัดการนะครับ
หมู่บ้านฉมัน อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี ร่วมพลัง จัดการขยะให้เป็นศูนย์ เย้
สุดยอดงานแสดงและจำหน่ายสินค้า นวัตกรรม เทคโนโลยี บริการเพื่อสุขภาพ และการพักผ่อนท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ ผู้ใช้รถเข็น และกลุ่มคนรักสุขภาพ ยุควิถีปกติใหม่ ในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 วันที่ 10-13 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ฮ101 ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาสนใจออกบูธติดต่อ 0981199888 0818551199 0822946492
Place where dreams have begun.
ร่วมกันเดินหน้าสู่วิถีปกติใหม่ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
สะดวกปลอด
Double A Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรง บริษัท Double A 1991 จำกัด มหาชน
เท่าเทียม
Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 สะดวกปลอดภัยมั่นใจเข้าถึงทั้งออนไลน์และ onsite พบกันวันที่ 10-13 กุมภาพันธ์ ต้นปีหน้าที่ไบเทคบางนา กฤษณะทัวร์ยกล้อ ทัวร์อารยสถาปัตย์ยุค New Normal วันนี้ เราจะมาสำรวจเมืองอารยสถาปัตย์กันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตโดยท่านอธิการบดีนะครับ รองศาสตราจารย์เกศินีวิทูลชาติ และก็อาจารย์ชุมเขตแสวงเจริญนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับท่านอธิการครับ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
โอ้ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนี่เป็นเมืองอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลนะอธิการครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะนี่ก็เป็นเรื่องที่มหาวิทยาลัยให้ความสำคัญกับผู้พิการแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสนะคะในการที่จะเข้ามาศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีการอำนวยความสะดวกว่าจะเป็นทางลาดหรือว่าห้องน้ำต่างๆคืออันนี้มันเป็นมาตรฐานในระดับนานาชาติหรือในระดับสากลนะคะที่เราต้องใส่ใจในเรื่องพวกนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอันดับแรกทีเดียวแล้วเมื่อเราขยายการศึกษามาที่รังสิตเนี่ยพื้นที่มันเยอะประมาณเกือบ 2,000 ไร่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการที่จะพัฒนาวางรากฐานอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีถูกต้องเหมาะสมเนี่ยเราก็ควรจะทำตั้งแต่เริ่มต้นเพราะฉะนั้นศูนย์รังสิตของธรรมศาสตร์เนี่ยจึงมีความพร้อมมากในการรองรับปัญหาต่างๆหรือความสะดวกสบายให้กับผู้พิการค่ะ
และนอกจากอารยสถาปัตย์ต่างๆที่มีอยู่เต็มพื้นที่แล้วภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตก็ยังจัดให้มีรถ EV พลังงานไฟฟ้าไว้ให้บริการรับส่งนักศึกษาในแบบ Friendly Design ด้วยครับ
ดูครับปกติจะเป็นบันไดอย่างนี้ก็ทำให้ มนุษย์ล้อนี่ขึ้นไม่ได้แล้วแต่นี่ครับเขาเสริมอะไรขึ้นมาดูครับนี่ผลงานของธรรมศาสตร์นะครับที่จะพยายามขจัดอุปสรรคต่างๆในการเข้าถึงบริการขนส่งมวลชนนั้นท่านอธิการครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ก็ไม่หนักนะท่านอธิการนะที่สามารถยกเองได้เลย
เชิญชวนเลยนะคะเราอยากที่จะเป็นพื้นที่ที่ให้ประชาชนหรือว่านักพัฒนาทั้งหลายเนี่ยมาดูงานเป็นต้นแบบนะคะก็จะได้ช่วยกันพัฒนาทุกพื้นที่ของประเทศเราให้มีความสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็มีความสุขเชิญชวนนะคะธรรมศาสตร์ยินดีต้อนรับค่ะ
อารยสถาปัตย์หรือการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับคนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตจะก่อให้เกิดความสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมกันมากขนาดไหนต้องให้ท่านรองอธิการบดีฝ่ายบริหารศูนย์รังสิตด้านกายภาพรองศาสตราจารย์ดร.ชุมเขตแสวงเจริญพาไปสำรวจกันต่อเลยครับ
และนี่ก็เป็นสวนลอยฟ้า Friendly Design น่าจะเป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ
อันนี้คืออุทยานป๋วย100 ปีครับ ซึ่งเป็นอาคารที่สร้างเพื่อเป็นที่ระลึกวาระที่อาจารย์ป๋วยนะครับซึ่งเป็นปูชนียบุคคลของธรรมศาสตร์เนี่ยมีอายุครบ100 ปี คอนเซปต์ก็คือสร้างเป็นเหมือนเนินดินขึ้นมานะครับแล้วก็มีสวนหลังคาที่เป็น urban farm แล้วก็ที่สำคัญเราก็จะไม่ลืมเรื่องของอารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design แน่นอนครับ คือตอนนี้เราพยายามสร้างบุคลากรที่เข้าใจของเรื่องอารยสถาปัตย์หรือเรื่องของ Universal Design ให้ช่วยกันทำงาน อย่างตอนนี้เนี่ยเราก็บูรณาการทั้งหน่วยวิจัย แล้วก็หัวหน้างานกายภาพและสภาพแวดล้อมของเราเนี่ยก็ต้องดูแลตรวจเช็คให้มันถูกต้องเหมาะสม หลังจากที่เอางานวิจัยมาบวกกับงานกายภาพแล้ว เราก็ต้องรับฟังเสียงของนักศึกษาพิการ มันจะเป็นระบบทั้งเรื่องของการเข้าใจนักศึกษาพิการ การที่พัฒนาปรับปรุงยังไง แล้วต่อยอดเป็นวิจัยนวัตกรรมยังไงได้บ้าง
ดร.ชุมเขตครับธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเมืองอารยสถาปัตย์ได้เลยนะครับเนี่ย
ครับก็เท่าที่เราทำสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับทุกคนทุกประเภททุกเงื่อนไข รวมถึงนักศึกษาพิการของเราเนี่ยสามารถใช้พื้นที่ได้สะดวกปลอดภัย ไร้รอยต่อแบบนี้เนี่ยครับเราก็คิดว่าเราก็เป็นเมืองเมืองหนึ่งที่มีความเป็น friendly เป็นมิตรกับคนทุกกลุ่ม ตอนนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับทุกตึกทุกอาคารทั้งที่สร้างก่อนกฎหมายกำหนด หรือสร้างหลังจากกฎหมายกำหนดเป็นอาคารใหม่ใด ๆ ก็ตามเนี่ยจะต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างน้อย 5 อย่าง ตัวทางลาดที่จอดรถป้ายสัญลักษณ์ จุดบริการข้อมูลแล้วก็ห้องน้ำแต่ว่าที่สำคัญไปกว่านั้นคือทุกตึกที่มีการใช้บริการพื้นที่ชั้น 2 เราก็ต้องเพิ่มลิฟต์สำหรับคนพิการเข้าไปด้วย จริงๆแล้วขอแค่เราเข้าใจนะครับทำความเข้าใจใจเขาใจเรา แล้วตอนนี้เนี่ยสังคมประเทศไทยและสังคมโลกเป็นสังคมสูงวัยนะครับทำยังไงก็ได้ให้พ่อแม่ของเราคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไปกับเราได้ อย่าทิ้งท่านไว้ที่บ้าน เมื่อเราเข้าใจเราใส่ใจแล้วก็ทำอะไรด้วยความไม่แบ่งแยกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือสถานที่ใดๆเนี่ยนะครับก็จะสามารถปรับปรุงให้คนทุกกลุ่มเข้าถึงได้ ถ้าใครที่นึกไม่ออกว่าต้องทำยังไง อันนี้ขออนุญาตชวนนะครับมาดูที่ธรรมศาสตร์ก็ได้นะครับว่าวิธีการปรับทำทางลาดทำที่จอดรถทำอารยสถาปัตย์เนี่ยนะครับก็มาดูที่เราได้เราก็ยินดีเป็นแหล่งเรียนรู้ครับผม
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky. To all the people, we hope you're amazed by our wonderful, friendly designs. No one shall be left behind. Here comes the light that will shine our way.